โอเค มาดูกันเลย นะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง เปิดกล่องมานะฮะ ภายในนะฮะ นี่โอโมโต้เร็ว นะครับ เปิดกล่องมา นี่เลยครับ อืม ครับ นี่ ยี่สิบสี่ เค นะครับ สี ไม่กล้าแกะออกมานะครับ จากกล่อง นะครับ ไม่กล้าแกะออก ยึดด้วยกระถางไม้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ยี่สิบสี่ เค นะครับ ตัวนี้ โอโมโต้ ชิป ยี่สิบสี่ เค มีสองตัวนะครับ สีจริงจะขึ้นกว่านี้นะครับ สีจริง ดูในโทรศัพท์แล้วสียังไม่ขึ้นเลย ตัวจริงสีขึ้นมากกว่านี้นะครับ โอเคครับผม เนี่ยบรรจุด้วยกล่องไม้สวยงาม โอเคครับ สวัสดีครับ